วันนี้นะคะเราจะพาน้องยังจัง นี่นะคะก็คือน้องยังจังนะคะ วันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ เตรียมตัวนะคะ ต่อไปก็แต่งตัวมาเลยค่ะ รีบมาแปรงฟันเลยนะคะ น้องยังจังวันนี้ต้องไปโรงเรียนนะ นะคะถูไปถูมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปน้องก็ต้องว่างปาก บ้วนปากกันนะคะ อย่าดื้อสิ นี่นะคะน้ำ ชื่นใจนะคะ ไปโรงเรียนแล้วนะคะบ๊ายบาย คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ รอวันหยุดก่อนนะ วันนี้วันศุกร์แล้ว น้องแอนจะไปโรงเรียนวันสุดท้ายแล้วนะคะ บ๊ายบาย